ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตองมากับเตยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาลองกินขนมอะไรคะ
ขนม Harry Potter ค่ะ
ใช่ค่ะ ตองเชื่อว่าถ้าใครเป็นติ่ง Harry Potter ต้องรู้จักขนมที่แบบมันมีรสรสขี้มูกรสถุงเท้าอะไรเงี้ยแปลกๆ
รสขี้หู
Oh my gosh!
เออรสขี้หูเนี่ยประมาณเนี้ยทุกคน นี่นะคะ คือไม่รู้ว่าจะกินไหวแล้วไม่รู้ว่าจะอ้วกหรือเปล่านะทุกคน
ใช่ใช่ใช่เพราะพวกเราสองคนก็ยังไม่เคยกิน
ใช่คือแค่ เขาเรียกว่ายังไงแค่แค่ชื่อมันก็ไม่กล้ากินแล้วอ่ะทุกคนคือแบบ
อืม
เอ้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะคะ ว่ากินออกมาแล้วจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เตยก็อยู่กับตองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสองคนน่ะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ คือไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรเลย
ใช่
วันนี้เราสองคนก็เลยจะมารีวิวนี่ก็คือขนม Harry Potter นะคะ อย่างที่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับ Harry Potter เนี่ยก็คือจะรู้ว่า คือเขาจะมีขนมพวกแบบอ่ากลิ่นรสขี้มูกรสขี้หูอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของตองกับเตยเลย เราต้องมาลองดูว่าเราจะสามารถกินได้หรือเปล่า
ขอ ขอแค่ไม่อ้วกอะถุงพร้อมแล้ว
อ่าโอเคค่ะ
ถุงพร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
อันนี้ตองจะอัดสองกล้องนะทุกคนคือจะมีกล้องของเตยแล้วก็กล้องของตองด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายแบบเบื้องหลังแบบเรียวๆไปเลยโอเคมา
ใช่ อ่าโอเค
ไว้ล้างคอก่อนเลยตื่นเต้น
ก่อนอื่นขอน้ำด้วยก่อนค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ผะอืดผะอมไว้รอแล้ว
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยนะทุกคน
เออเนี่ยพอเออพออมเพราะแบบลมตีไม่ได้กินข้าวเที่ยงกว่า คือรีวิวมันเป็นยังไงมันมันมันกลิ่นอย่างนั้นจริงเหรอ
ไม่รู้แต่เขาพากันเล่นเยอะนะพวกแบบฝรั่งอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบลองซื้อมาดู
อืมอืม โอเค อ่า ยิ่งเป็นคนกินยากไม่ค่อยชอบอะไรแปลกๆว้าว
นี่ อันนี้เขาจะมีวงล้อสุ่มด้วยนะคะว่าเราจะได้เป็นอะไร
ใช่ดูนี่ ประมาณนี้นะทุกคนมีวงล้อสุ่มด้วยนะว่าจะได้อะไรอุ๊ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคมามามา
นี่นะคะมันจะมีวงล้อสุ่มแบบนี้ด้วย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตแกะใส่ก่อนอาถือ แล้วให้มาซะเยอะด้วยเนี่ยใครจะกินหมดถามก่อน
แล้วเขาไปรู้กลิ่นพวกนี้รู้รสชาติพวกนี้ได้ยังไงเนาะทุกคน
โอ้โหแค่กิน อือจะกินได้ปะวะ
อ๋อ เนมเซ่ มัน
มันกินแปลกๆอ่ะ
อืมมันมันกลิ่นแปลกๆอ่ะกลิ่นแบบ
เลยการการหายใจการหายใจแล้วหมุนวงล้ออ่ะเธอเริ่มก่อน
อืม โอ้ ยวงวงล้อนะทุกคนนี่นะไม่รู้นะว่าจะได้อะไรนี่นะ อุ้ยได้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร Strawberry Banana Smoothie
Dead fish
Dead Fish ปลาตาย
กลิ่นปลาตายอะ อันไหนที่กลิ่นปลาตาย
นี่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 
อันอันนี้อันนี้
โอ้แค่กลิ่นก็ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน แค่กลิ่น
อ๋อกลิ่นแรงมาก กินเข้าไป หืม เป็นไง
อืม
มันก็คือขนม แต่เพียงว่ากลิ่นไม่ได้
อืม รสชาติแปลกๆเหมือน คำแรกพอเคี้ยวไปแรกๆก็กลิ่นปลามันตีเหมือนเหมือนเป็นกลิ่นทาโร่อ่ะ
Damn อ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
อ่ะมาเดี๋ยวมาของเตยนะคะ เดี๋ยวมาของเตย
เตยได้ คาปูชิโน่ริเวอร์ออเนียนส์
ก็น่าจะไม่เท่าไหร่
อืมทำไมได้ดีจังวะ สิบ
สีน้ำตาล
ก็ปลาตาย
สีน้ำตาล อ๋อกลิ่น
เป็นยังไง คาปูชิโน่แต่คาปูชิโน่มัน
มันเป็น
กาแฟฮะ
มันเป็นรสชาติหอมแต่แบบเออ
อ๋อ น้ำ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 หรอแล้วลูกลูกกลิ่นปลาของเราดิ มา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 อันต่อไป
อ้าว โอ้ติดปาก
โอ้ย เบอร์รี่บู
ทรุช
โอ้ย
ยาสีฟันอะ น่าจะเป็นกลิ่นยาสีฟัน
อ๋อถ้ายาสีฟันก็โอเคเพราะว่ามันมีแบบ
อ๋อมันติดปากมากเลย
อะไรหลายอย่างที่มันเถียวทำเป็นแบบกลิ่นยาสีฟันกลิ่นอะไรพวกนี้เยอะ โอ้ย กลิ่นอะดมไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
อืม ยาสีฟันเลยอร่อยกลิ่นนี้อร่อยเพราะว่าปกติเวลาเราแปรงฟันอะแปรงฟันอะมันเป็นยาสีฟันอยู่แล้วไงนึกออกปะ
ดมดีจังวะ
พอแปรงฟันอะมันบางทีเราก็กินยาสีฟันไปอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้แปลกนะอันนี้ไม่แปลกทุกคนอันนี้ให้ละยาสีฟันสีฟ้า
เออได้กลิ่นอยู่
อันนี้กินแล้วเคี้ยวได้อืมกลิ่นมันหอมกลิ่นมิ้นท์อะ กลิ่นมิ้นท์โอเคเลย อืม
เอ้ยได้แต่อันไม่ดีอ่ะ
อืม
สีดำ
สีดำ
โอ้ my god เมื่อกี้เสียงตอนไหนน่าจะดำ
ไม่รู้อ่ะ อ่านอ่านแปลไม่ค่อยออกภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้อะไรคือ robber วะ ไม่รู้อ่านอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
อ่ะสีดำ
สีดำอ่ะช่างมัน
ยาสีฟันนี่น่าจะดีสุดแล้วล่ะ
มันก็กลิ่นขนมแบบอับๆอ่ะ เป็นไง กลิ่นเหมือน เหมือนเหมือนกาแฟอะแต่ว่า ก็ไม่อร่อยเลย อ๋อคือ
ตอนนี้ number one นะคะ คือยาสีฟัน ยาสีฟันคือเลิศสุดนะทุกคน
ทิชชู่ทิชชู่ โอ้ยติดฟันด้วย
แล้วทำไมไม่เอามา ทิชชู่มาเลย แต่กลิ่นอะกลิ่นไม่ได้เลยพอมันมาอยู่รวมๆกันแล้วอะ โอ้อันเดียวกันนะ สีดำอะ
ชิมดู เพื่ออาจจะชอบ มันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามัน มันคืออะไร กาแฟเหรอ
อืมไม่รู้อะ
ดันเป็นภาษาอังกฤษหมดซะด้วยสิ
อืมภาษาอังกฤษหมดเลยนี่ยังไม่สีดำประมาณนะ
อีกอันนึงพอไหม ไม่ไหว
เอ้ยสีดำนี้ก็ไม่เท่าไหร่อืม สีดำไม่เท่าไหร่โอเคกินได้อยู่
อีกอันนึงได้ไหม อีกอันนึง
สรรหาทำมากเลยอะ
ไม่เอาอีกแล้วคอนเทนต์แบบนี้
อ๋อไม่เอา
ไม่เอาอันเดิมซ้ำ
อันเดิมสีดำไม่เอา
ซ้ำซ้ำ อุ้ย ก็อันเดียวกับเธอปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โออะไรสักอย่างอ่านไม่ออกเหมือนกัน ทำท่าอ่านอย่างดี
ทำหน้าอ่านออกแล้วอ่านไม่ออกอืมเออเออ
อันนี้มั้ง นี่นะคะสีชมพู
พอละไม่เอาแล้วเรา กลัวอ้วกไม่ใช่หรอ
เซม อันนี้กลิ่นแปลกๆอ่ะ
อ๋อ
อันนี้กลิ่นแปลกๆอ่ะ
โอ๊ย
อันนี้อันสุดท้ายเอาจริงๆอันนี้สุดท้ายไม่ทำอีกแล้วคอนเทนต์แบบนี้
เราลองลองแปลภาษาไหม เนี่ย แค่กลิ่นก็เหม็นมากแล้วนะ แล้ว
เหมือน
เอา
เหมือนสตรอเบอรี่ผสมขี้หูเลย
จริงเหรอ สตรอเบอรี่ผสมขี้หูจริงเหรอไหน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 ขอลองขอลองลองแปลภาษาอยู่ไหน เราสองคนเป็นบุคคลที่จบเอกอิงมานะคะแต่ว่า
อ่านอิงไม่ได้
<coughs> ไม่ได้ใช้นานมากแล้วลืมมากเลย
ไม่รู้มันกลิ่นอะไรแต่ มันเหมือนขี้หูอ่ะ
โอ้ยยุงพุงจะอ้วก B A ผ้าพันแผลเก่า
แล้วมันขี้หูตรงไหนวะ แต่มันกลิ่นแบบเก่าๆอับๆบ้าแหละ
โอ้ damn
มันยังติดปากอยู่เลยตอนเนี้ย
สีดำที่ฉันกินคือ เดี๋ยวลองดูสีดำที่ตองกินไปนะคะ B U R N
อะไร burn อะไร rubber
ยังไม่
ยางไหม
โอ้โห
ยางไหมก็ไม่
กลิ่นยางไหม
แต่พวกเราสองคนยังไม่สุ่มโดนขี้หูแล้วก็ขี้มูกเลย
ดีละคิดว่าขี้มูกน่าจะเป็นสีเขียว จุยซี่เพียแพรเนี่ย
เออไม่รู้อะลองเอาสีน้ำตาลดิสีน้ำตาลก็รสชาติแย่เหมือนกัน เพราะนี่ได้สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
อ๋อ
L I V E R
ตับ
ตับ ตับแล้วก็หอมหัวหอม
liver อันนี้นะคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
ทำไมมันรสชาติแย่วะ
แต่กลิ่นไม่ได้เลยนี่คือขนาดถืออยู่ก็ยังได้กลิ่นนะแต่แค่แบบ ถ้าเราไม่เอามาดมใกล้ๆก็โอเคอะทุกคน
คอนเทนต์เนี้ยแนะนำนะคะว่าอย่าหาทำเนี่ยแค่กินออกมาก็รับไม่ได้แล้วอะมันอาจจะแบบ รสชาติสำหรับบางคนนะที่กินง่ายอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม อืมคือถ้าใครอยากลองอะลองได้หาซื้อได้ทางช่องทางอะไรคะเพราะว่าเตยเป็นคนซื้อมา
ช่องทาง Shopee เลยค่ะ
Shopee นะทุกคนราคาประมาณ
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทนะทุกคนใครอยากไปลองลองได้นะคะลองเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยลองคิดว่าน่าจะสนุกนะถ้าได้เล่นกับเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่า
ไม่เอาแล้ว
โอ้ มาเราลองมาสรุปกันนะคะว่าที่พวกเราสองคนได้ไปเมื่อกี้เนี้ยคือได้รสชาติอะไรบ้างนะ
ใช่
อันดับแรกเลยนะสำหรับตองตองได้ dead fish คือปลาตายรสชาติมันจะเป็น เหมือนทาโร่มาก่อนอันดับแรกคือกลิ่นคาวปลาออกมาก่อนเลย
อือฮึ
ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีอะนึกออกไหมคือพอกินได้แต่พอเราคายออกแล้วมันกลับเป็นว่ามันตีขึ้นมามันจะอ้วกเลยของเตยได้เป็นอันไหนนะอันที่สองอันนี้ปะ
อืม
ตับแล้วก็ห
หัวหัอม
วหอมรสชาติเป็นไง
มันก็กลิ่นหัวหอมออกมานั่นแหละแต่
เออ
มันก็ไม่อร่อยอ่ะ
อืมไม่อร่อยแล้วก็อันที่สองของตองได้เป็นไอ้นี่ยาสีฟันยาสีฟันเลิศสุดยาสีฟันคือกลิ่นมิ้นท์ออกมาเลยกินได้สบายมากนะคะใครเพราะว่าเราแปรงฟันมันได้มันมันต้องเอาเข้าปากอยู่แล้วก็รสชาตินั้นเลยเลิศอืม
อืม อืม แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็นสีชมพูอะ
ของเธอเป็นเอ้ยไม่ใช่สีดำก่อนสีดำ เราได้ทั้งคู่เลยสีดำ
ยังไม่
สีดำเออยังไม่อืมพอพอตอนแรกก็นึกไม่ออกว่า
กลิ่นออกมาอยู่เด้อ
ตอนแรกนึกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นแบบไหนเนาะเออรสชาติอะไรเนาะแต่พอเรา search แล้วมันแปลว่ายังไม่ก็เออมันก็กลิ่นคล้ายๆไม่ไหม้อ่ะ
แต่มันก็ไม่ไม่อร่อยอ่ะ
เออ ไม่อร่อยสำหรับตองนะกินได้แต่ก็ ไม่ได้ดีอ่ะก็เขี่ยวคายออกดีกว่าอืม
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายของเตยเป็นสีชมพู
ชมพู
เป็น
เป็นแผลเก่า
เออแผลเก่ารสชาติ
ไม่รู้อ่ะมันเก่าๆอับๆอ่ะ
ว้าเก่าๆเอา
ได้พอพอพอเก็บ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 
เก็บเก็บนะคะใครนะที่สนใจอย่าลืมนะคะ Shopee มี ไปตามกันได้นะคะเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกเนาะ
แต่ขอไม่ขอตามอีกแล้ว
อืมขอไม่ไม่เอาดีกว่าเราเราพอก่อนเนาะโอเคค่ะทุกคนสำหรับการรีวิวขนมนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไป อี พี หน้านะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตองกับเตยจะหาคลิปรีวิวของกินแปลกๆหรือว่าอะไรที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงเนี้ยดูซิว่ามันจะเป็นอะไรนะคะใครอยากชมนะรอติดตามได้ อี พี ต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อันนี้ไม่เอาแล้วนะ